นี่วันนี้น่ารักไหม แกงเผ็ดเป็ดย่างไม่ได้ทำนานแล้ว ไม่ค่อยมีเป็ดย่าง เป็ดย่างไม่ค่อยเหลือ อันนี้สั่งมาตั้งใจทำโดยเฉพาะ นะคะ อันนี้เป็นจานโปรดของกบเลยนะ แกงเผ็ดเป็ดย่างเนี่ยเริ่มต้นกบจะเอาหัวกะทิผัดกับน้ำพริกแกง นะคะ เสร็จแล้วพอมันแตกมันแล้วสวยๆ กบก็จะเติมหางกะทิลงไป ใส่สับปะรด ใส่ มะเขือเทศ นะคะ แล้วก็ใส่มะเขือพวงลงไปนะให้ ต้มให้รสของสับปะรดออก แล้วกบก็จะใส่ตัวเป็ดย่าง นะ ใบมะกรูดฉีก นะคะ แล้วก็โหระพาปิดไฟจบ กุจ๊อบ จริงๆแล้วไม่ต้องเติมน้ำตาลไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย เพราะว่าเราจะได้ความหวานของสับปะรด นะคะ ความหอมหวาน น้ำถามคล้ายๆแกงคั่วไหม ไม่คล้ายนะ เพราะว่ามันจะมี ความเผ็ดของ ตัวพริกแกงนี้ แล้วตัวเป็ดเนี่ยเราจะมีรสชาติของเราอยู่แล้ว ชิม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  ว้าว โอ้ยโคตรอร่อย แล้วมันจะหอมหวานสับปะรดนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศด้วย จานนี้อร่อยมากเลยนะ จะบอกไว้ก่อน